งินบ่ ฮะ สิไปเฮ็ดนามันต้องใช้เงินบ่
บ่ เอาไผสิไปเฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ด
โอ้ เฮ็ดหยังมันก็ต้องใช้เงินหมดล่ะ
บ่ใช้ก็ได้ บ่ใช้ก็ได้เด้
บ่ใช้ก็ได้ ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง มันต้องลงทุน มันใช้หยังซั่นน่ะ ใส่เสื้อผ้าเจ้าของซื้อมาบ่ไป เอ้ย เฮ็ดงานเพื่ออีหยัง
อ้าว มึงมีหยัง มึงมีให้ลงทุนแล้วบ่
ลงทุนไปแล้ว 80,000
ลงทุนหยัง
ซื้อนั่นเด้ ซื้อนั่นแหละ
ซื้อบ่เป็นนะ มานี่ โอนมา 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 เร็วๆ
20,000 แล้วบ่ฮอด 2,000 ละตอนนี้
โอนมา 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 สิเฮ็ดให้เบิ่ง เร็วๆ เร็ว
ลงทุน
ลงมา ลงมา
เทรดก็เทรดมาแล้วเนี่ย
บ่ได้พอบาทหรอ
ติดลบ
มึงยัง
ถ้าบัญชีทดลองอะ มันได้ บัญชีจริงก็บ่ได้
มึงยังหู
คือฮู้หยัง บอกว่าไปทำมาแล้ว
ฮู้บ่พอ
โอ้
ก็มันละ มาเร็วๆ อย่ามาอัดอยู่นี่ เร็วๆ โอนเงินมา
ฮู้แล้วบ่วันนี้เฮ็ดงานเพื่อหยัง
ประสบการณ์ ได้ประสบการณ์หมดแล้ว
ได้แต่ประสบการณ์ หิวบ่กิน
ไผสิบ่กิน
น่ะ เห็นบ่
ไผสิบ่กิน
เฮ็ดงานเพื่อหยัง เจ้าของคือมีห้องอยู่นี่เด้ ฮะ คือบ่นอนข้างทาง
คือนอนหลับ นะ คือกินอิ่ม คือนอนหลับ ทำงานเพื่อ
เพื่อ
กิน
เพื่อเจ้าของ
แล้วก็ไปทำงาน แล้วก็กิน แล้วก็ไปทำงาน
มันก็เพื่อเจ้าของด้วย ฮู้แล้วบ่บัดนี้ ทำงานเพื่อหยัง
บ่ฮู้
เอาว่า
ไปติล่ะ
ทำงานเพื่อหยัง
เอาว่าเบิ่งเจ้าของทำงานเพื่อหยัง
เร็วๆ ทำงานเพื่อหยังบัดนี้
ทำงานเพื่อหยังบอง
น่ะ
ทำงานเพื่อหยังบอง หืม
หยัง
ทำงานเพื่อหยัง
ใช้หนี้ กยศ.
อ๋อ ดีเนาะชีวิต ชีวิตคือดีแท้ ทำงานใช้หนี้ กยศ.
มันถ่ายเจ้าของเลยนะ
หืม หืม
หยัง
ได้หยังแน่ล่ะเฮ็ดงาน
ก็ได้เงิน
ได้หยังอีก
ได้เงินนะไปใช้หนี้ ได้กิน
อีกหยังอีก
ได้นอน
ส่ำนี้ ตายซะ อีหนุ่มอันนี้ เฮ็ดงานเพื่อหยัง เฮ็ดงานเพื่อหยัง อย่ายิ้ม
เสริมสวย
เสริมสวยก็บ่สวยดอก เลยบอกมา เฮ็ดงานเพื่อหยัง เร็วๆติล่ะ
เสริมสวยยังวะ
มันเสริมสวยอิหยังกันนะ
นี่ก็จะไปตัดผมกับแพงแพง
ฟ้าวบอกมาฟ้าวบอกมาตัดเองก็ได้ทรงผม
ตัดผมบ่แม่น10 20 บาทคืออยู่เรือนเด้อ
เร็วๆอย่าคิดโดนหลาย
เป็นร้อย
บอกมา
โทรศัพท์ที่ขอเขาเอานะโทรศัพท์
ขอหยังอันนี้
เอาเงินมาแต่ไสซะนะ
ซื้อเอง
เอาเงินมาแต่ไส
ซื้อเอง
ไปชกมวย
ซื้อเองเร็วๆบอกมา
ชกมวยก็งานตอนนั้น
เร็วๆ ทำงานเพื่อหยัง เร็วแล้วก็ไปเบิ่งเจ้าของบัดนี้ <laughs> มันสิออกมาจากโรง
เสริมสวยเห็นบ่น่ะ
เร็ว
ได้ฟันมาล่ะ นี่ก็จะไปเอาฟันได้บัดนี้
อิหยังนะ
ไปเอาฟัน
เฮ็ดแข้วไหนยิงแข้วเบิ่งเร็ว ยิงแข้วเบิ่ง
สัมภาษณ์เจ้าของพุ่นนะ
อืม หาเงินเรียน
เออไปสมัครเรียนเขาใส่เงินบ่ไปขอเขาเหรอ
เรียนแล้วได้หยัง
ได้ทำงาน
ทำงานแล้วหยังอีก
ได้เงิน
หยังอีก
ใช้หนี้
หยังอีก
ได้กิน ได้ก็ลบมาอันเก่า
สิมาวนลูปแท้ตายซะชีวิตมึง ฟ้าวตาย วนลูปอยู่ส่ำเก่าอ้าวอีหนุ่ม
เอา ลบไปอันเก่า
เอ้า ได้หยังเร็วๆคิด
ได้เสื้อผ้านุ่งใหม่ใหม่
6 ปีแล้วได้อะไร
นี่ได้ห้อง
ได้หยัง
ได้อยู่ห้องดีดี
เจ้าของอายุจักปีล่ะจืด
บ่แม่น
ได้อยู่ห้องดีดีบ่ต้องไปนอน
ข้างทาง
เออบ่ต้องไปถือกระป๋องขอเงินเขา
อยู่เรือนกูก็บ่ได้นอนข้างทางดอกวะ
โอ
เอ้ย
เร็ว้
ไปจกแต่กะตาแม่ใหญ่ยงสั่นพู้นแหล้วไปซื้อแต่มาม่า
บ่เคยจกพอเทื่อดอก
อืมสั่นอยู่ว่าสิบ่มีหม้องสั่นเอาฮอดขวัญถุงไปซื้ออีก
ไผจกไผจก บ่เคยจกเร็ว
เว้าของเจ้าของบัดนี้คนอื่นเขาตอบไปหมดล่ะ
ออกมา มันยังบ่เว้าอยู่น่ะแค่ขี้ตาอยู่น่ะ
นั่นเด้ซื้อแนวกินไปเต็มเต็มอยู่น่ะน้ำเต้าหู้จะกินแล้วก็จ่ายยัง
เงินก็บ่ออกพอบาทเขาซื้อมาก็กินของเขาจนเบิด
อืม อืม
หูหรือยังได้หยังบัดนี้
อิหยังอีก อิหยังอีก
หูหรือยัง
ได้หยังอีก
ได้หยังบัดนี้
ได้หยังอีก
สมมุตินั่นก็ของเขา
อันมึงได้อะได้หยัง
สบู่ยาสีฟัน
อันได้ได้หยังเร็ว
ได้ซื้อแนวกินให้เจ้าของ
เร็ว อืม
เออ
เอา
เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็ไปทำงาน
เบิ่ง เบิ่งอ่ะ
แล้วก็ได้ตังค์แล้วก็มาซื้อวนอยู่แบบนี้
เขาสัมภาษณ์อยู่
อืม
ของเจ้าของหาได้หยัง
50แล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
ฮะ
อายุ50แล้วเฮ็ดหยังบัดนี้
อายุ50ก็ทำงานไปเรื่อยจนกว่าเกษียณ
ฟ้าวตายมึงอะคนเดียวเลยฟ้าวตายเอ้าตอนนี้ยังบ่ตอบ เอาเร็ว อย่าลีลา
เจ้าของอายุจักปีละจืด
ไห้แล้วบัดนี้ ไห้แล้วท้อแท้กับชีวิตแล้ว
ฮะ เจ้าของอายุจักปีอะ ฮะ
<laughs> เร็วๆบอกมา เอ้า ยิงแข้วอยู่ เร็วๆ เร็วๆ บอกมา ได้หยังแล้ว
จบหรือยัง สัมภาษณ์จบยัง
ยัง ยังบ่ตอบอยู่ มันสิจบบ่ ตอบปุ๊บก็จบปั๊บพุ้นตอนนี้
นี่ นมนี่ได้มาจั่งใด
ได้มาจั่งใดก็ได้ตั่ว
คันบ่ได้จาก
ฝีมือกู
คันบ่ได้เงินจากทำงาน
ได้มาจากฝีมือ บ่ได้มาจากทำงาน
ฝีมือได้มาจั่งใด เขาไปเซเว่น
ขา
หยัง
เดี๋ยวบอกมา นั่น มันบ่ตอบบ่หยัง มันบ่ฮู้ อีนี่ยังฮู้อยู่เด้ อีนี่ยังฮู้อยู่ 50 ทำงานแล้วก็ตาย ที่ไม่รู้อะไรเลย
หยุด
เจ้าของหั้นฮู้หยัง
ฮู้เบิดละกูนะ
ทำงานเก็บตังค์ ซื้อลอตเตอรี่
บ่เก็บ สิออกจักหน่อย
ซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ 1 แล้วก็ทำงานต่อ แล้วเอาเงินไปซื้อคอนโด
ซื้อลอตเตอรี่ก็ออก ก็
ใช้หนี้ กยศ. แล้วก็ค่าเทอม
แล้วก็
ทำงาน
ชีวิตมึงสิติดแต่กับงานนี่แหละเนาะ
มันก็วน
บ่คิด
บ่คิดสิ ทำงานยามเช้าลบมาเลิกงานก็มากินแล้วก็นอน แล้วออกไปมันก็วนลูปซุมื้อตั่ว
บ่คิดสิเป็นเจ้านายเจ้าของ
เจ้านายเจ้าของอีหยัง นี่ รีบกดไลค์
เป็นลูกน้องเขาตลอดเวลา
กดซับสไครบ์ มีผู้ติดตามเยอะๆ แล้วก็มียอดวิวเยอะ
ๆ บ่ต้องทำงานหรอก
เราก็จะ
บ่ต้องเป็นลูก
แล้วก็ทำงานคือเก่าอีก ฟังมันสิวนมาคือเก่า
เอาทำงานก็คือมันได้เงินอยู่แล้วเป็นเดือน ทำยูทูบอะ ต่างหาก
ได้จักบาทแล้วบ่
บ่ทันได้ได้จักบาท บ่ทันได้ผ่านอยู่ เฝ้ากดไลค์กดแชร์
ช่องหยัง
บักมี่ NTN
บักมี่ NT หยังอีก หืม
ไปอาบน้ำ
ก็ฟ้าวมาดู มันบ่ทันได้ฮอดเคิ่งอยู่ตอนนี้ ขาดอีกตั้ง 2,000 ชั่วโมงพู้น เดี๋ยวมันก็ลดลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันเลยปีมาแล้ว
บักมี่ MT ภาษาหยัง
BUK MIE วรรค NTN รูปโปรไฟล์สีเหลือง รูปหมาสองโต
หมาตัวนั้นก็หนีแล้วติ
ขอเบิ่ง เดี๋ยวมันสิตาย มันสิ 50 ละ ขอมาเบิ่ง ปั๊บ นี่ ลงทันที
เอา แล้วเจ้าของล่ะ เอา สาใจ เอามาเว้าไว้ เอา ตาเจ้าของเว้าแล้วบัดนี้
นี่ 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 ดีคลิปล่ะ
เอา
นี่ นี่ นี่
นี่
นี่ นี่